ถ้าเพื่อนๆ ไปเจอภาพที่อยากให้ chat gpt สร้างภาพแบบนี้ หรือแบบนี้ และอยากรู้ว่าเราจะสร้างภาพแบบนี้ได้อย่างไร ผมมีวิธีมาบอกครับ เราสามารถให้ chat gpt แกะรูปแบบได้นะครับ
เปิด chat gpt ขึ้นมาเสร็จแล้วเพื่อนๆแตะตรงนี้นะ ตรงนี้สัญลักษณ์รูปรูปภาพตรงนี้นะ แนบรูปภาพเข้าไป แล้วก็เลือกที่รูปภาพปุ๊บ เอารูปภาพใส่เข้าไปครับ เราแนบรูปภาพมาแล้วใช่ไหม หลังจากนั้นเพื่อนๆก็บอกว่าช่วยแกะ prompt รูปภาพนี้ให้หน่อย ก็บอกเขาว่าช่วยแกะ prompt รูปภาพนี้ให้หน่อยนะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ส่งรูปภาพไปได้เลยปึ๊บเขาจะแกะ prompt มาเป็นตัวอักษรนะครับผม นี่เขาได้ prompt มาแล้ว เห็นไหม เราได้ prompt มาเป็นที่เรียบร้อย นี่คือ prompt รูปภาพที่เขาจะต้องสร้างให้เรานะ ทีนี้เราก็คัดลอก prompt ตัวนี้มา เลือกข้อความมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ารูปที่ได้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ คัดลอกมานะครับ ทีนี้กลับมา ทีนี้เราก็มาสร้างรูปภาพนะครับ เพื่อนๆก็เลือกตรงนี้ ขีดสองขีดตรงนี้นะ ปึ๊บ กดสร้างภาพ เสร็จแล้วก็เอา prompt ไปวางครับ ปึ๊บ prompt วางเรียบร้อยนะ กดส่งไป เดี๋ยวดูว่ารูปที่เขาได้มากับรูปที่เราเป็นตัวอย่างให้เขาดูเนี่ยเหมือนกันไหมนะ โอเคเพื่อนๆ นี่สร้างภาพเสร็จแล้ว เห็นไหมเพื่อนๆ รายละเอียดชัดมาก เห็นไหมลูกตาเด็ก ทรงผมเด็กเนี่ยเห็นไหมรายละเอียดนี่ค่อนข้างชัดมากเลย ปากลูกตาสมจริงมากนะครับเพื่อนๆ คือเวลาเราไปเจอรูปภาพที่แบบที่เราอยากได้อะใช่ไหมรายละเอียดชัดเนี่ยเพื่อนๆมาใช้วิธีนี้ในการที่จะให้ chat gpt แกะ prompt ภาพได้นะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็นี่ครับปุ่มบันทึก บันทึกรูปภาพตัวนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับเพื่อนๆ วิธีการแกะ prompt ภาพไม่ยากลองไปทำกันดูนะเผื่อเราไปเจอภาพที่เราอยากได้และต้องการให้ chat gpt ทำแบบนี้บ้างเนี่ยวิธีการทำง่ายๆแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ